ก็พบกับผมเลยนะครับ TCH TD นะครับอ่ะ วันนี้เราก็จะมา มาแต่งตัวละครนะอ่ะตัวละครก็คือ เว็บ เว็บนะเว็บ ไม่รู้จำชื่อไม่ได้อะ ก็หาโหลดใน Google Play Store นะครับอ่ะ ง่ายๆครับนี่ครับ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือ นี่ครับผมจะไม่บังครับ จดตามผมนะครับ S U P E R M I I นะ แค่นี้นะครับเอา อ่ะเนียนมาก โอเคครับมารูปอ่ะ แล้วก็เข้าไปผู้ชายบอยนะบอย อ่านได้แค่นี้ อ่ะเลือกครับอ่ะ ทรงผมแน่ สีแดงครับสีแดงอ่า หนวดไม่ต้องเอานี่ แล้วก็ หน้าไม่ต้องเอา ตาแบบนี้เออคิ้ว แบบนี้นะครับผมจะ ถ้าผมสอนเร็วเกินไปก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับอ่ะ เพราะผมรีบนะครับนะ นี่ครับหูนี่ หูฟังครับเด็กรอกอ่ะ แล้วก็หนวดไม่เอานะครับอ่ะ แมวเหมือนเดิม แมวครับ แล้วก็ นี่ครับอือไม่น่าดูเลย อืม โอเค แล้วเราจะไม่ปิดนะ โอเคอ่ะ แล้วก็จะเอาชุดนี้นะครับชุดนี้ก็ได้ตามใจคุณเลย นะครับอ่ะชุดนี้ก็ได้นะครับสามารถเปลี่ยนเสื้อได้ในสีแดง นี่ครับสีดำสีแดงดีกว่าครับอ่ะ อ่ะหมวกนะครับหมวก แมวเหมียววันนี้ นี้นะครับอ่ะผมเอาแมวนะครับอ่ะ ผมจะเอาปีกป่ะนี่ หางครับอ่ะ แล้วก็ สามารถปรับสีได้นะ นี่ครับ แล้วก็ผมก็จะพิมพ์นะครับ นะ T C H นะครับ แล้วก็ว่า T D นะครับอ่ะ แล้วก็วันนี้นะไปนะครับสามสิบล้านป่ะ สามร้อยล้านป่ะ เย้ บิกาจู นะครับอ่ะ แล้วอ่านหนังสือ เก้าเก้า ประกาศหาใคร อ่ะ นะเดี๋ยวนะ เลือกดีๆก็อ๋อนี่ไงครับโอ้ย เลยครับนี่ แล้ววิธีการเซฟก็เซฟตรงนี้ครับ ครับที่ผมชี้ไปตรงนี้นะครับอ่ะชี้ไปตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็กดเข้าไปนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ กดโอเคไปเลยนะครับกดโก กดโอเคไปเลยนี่ครับเสร็จแล้วครับ มา ก็ เข้าไปในรูปภาพได้เลยนะครับ เดี๋ยววะรูปภาพนี่ครับมันขึ้นมาแล้ว นี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่ขึ้นแล้วนะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ